ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าน้ำผึ้งแสนหวานที่เรากินกันทุกวันมาจากไหน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดโลกของสุวรรณฟาร์มผึ้ง เรียนรู้วิถีธรรมชาติการเลี้ยงผึ้งแบบยั่งยืน และเคล็ดลับการผลิตน้ำผึ้งแท้ที่คุณอาจไม่รู้มาก่อน เดินทางจากตัวเมืองอุดรเข้าสู่จังหวัดหนองบัวลำภู เดินทางเข้าสู่บ้านดอนปอ ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู รู้จักกับนายนิคม โคตรสุวรรณ เจ้าของฟาร์มผึ้งกันเลยค่ะ
พ่อเริ่มต้นทำธุรกิจเลี้ยงผึ้งตั้งแต่ปี 41 ผลทำไมถึงเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม เป็นคนทำนาเนาะ ไถนาเดินตามเนี่ย การสั่นสะเทือนหรือเช่นอะไรก็ไม่รู้ทำให้พ่อเนี่ยชาด้านขวา ชาด้านขวาด้านนี้เนาะ ด้านขวาชามากเลยแหละ จนนอน พอนอนตื่นขึ้นอ่ะแทบไม่รู้สึกตัวเลยแขนเนี่ยยกต้องยกไม่ขึ้น ต้องเอาแขนด้านหนึ่งมาช่วยกายภาพให้เขาระดับหนึ่งเป็นอยู่นานนะลูกเป็นอยู่เกือบปีเคยติดตามในเรื่องของเกี่ยวกับสารคดีเกี่ยวกับพิษรักษาเป็นการเอาพิษผึ้งมากระตุ้นเซลล์ให้เราฟื้นได้อะไรประมาณนี้แหละพอดีเกี่ยวเนื่องกับรัฐบาลมีโครงการจะให้เกษตรกรทดลองเลี้ยงผึ้งผึ้งที่เราเลี้ยงไม่ใช่ผึ้งบ้านเรานะ ผึ้งสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงเป็นผึ้งจากโซนยุโรปซะมากกว่า
เมื่อก่อนคุณพ่อนิคมทำธุรกิจเลี้ยงหมู พอราคาหมูตกต่ำก็เลยขาดทุน คุณพ่อนิคมเลยหันมาเลี้ยงผึ้งแทน แต่ก่อนมีผึ้ง3รังก็ขยายขึ้นมาเรื่อยๆ เป็น 30 รัง ตอนแรกใช้เงินลงทุนไปประมาณ 11,000 บาท แต่ละปีจะขยายขึ้นมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันมีผึ้ง 1,200 รัง ผึ้งที่เลี้ยงคือพันธุ์ยุโรป Apis mellifera การเลี้ยงผึ้งเริ่มต้นได้ไม่ยากค่ะ สิ่งที่ต้องมีคือรังผึ้ง อุปกรณ์ดูแล และสถานที่ที่มีดอกไม้ หรือพืชออกดอกตลอดทั้งปี ผึ้งจะบินออกไปหาอาหารเองตามธรรมชาติ และกลับมาผลิตน้ำผึ้งในรัง สิ่งสำคัญในการเลี้ยงผึ้งคือการดูแลรังให้สะอาด ปลอดภัยจากศัตรู เช่น มด หรือตัวต่อ และหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีใกล้บริเวณเลี้ยงผึ้ง อายุผึ้งงานจะอยู่ได้ 3 เดือนค่ะ แต่นางพญาจะมีอายุได้ถึง 6 ปี และจะมีการขนย้ายผึ้งไปหาแหล่งอาหารต่างๆ ตามฤดูกาล โดยเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน ผึ้งจะกินน้ำหวานจากเกสรดอกลำไยอยู่ที่จังหวัดลำพูน เดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน พักผึ้งฟื้นฟูด้วยน้ำหวานจากเกสรข้าวโพดดอกไม้ป่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี เพื่อกินน้ำหวานดอกลำไยนอกฤดู เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน ก็จะย้ายมากินน้ำหวานเกสรดอกกระถินนาที่จังหวัดอุดรธานี และเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคม จะอยู่ที่จังหวัดเลยเพื่อกินน้ำหวานดอกสาบเสือ วัฏจักรของการหาดอกไม้ของผึ้งจะเป็นอย่างนี้ไปทุกปี อย่างที่เห็นนี้กำลังเตรียมผึ้งเพื่อที่จะย้ายไปกินเกสรดอกไม้ในพื้นที่ต่อไป เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เราก็สามารถเก็บน้ำผึ้งสดๆจากรัง เคยได้ผลผลิตจากผึ้ง 20 รังต่อ 1 ถัง ถังขนาด 300 ลิตร ผึ้งเมื่อได้น้ำหวานก็จะมาทำรังอย่างที่เราเห็นในกล่อง การทำรังอย่างนี้เจ้าของสามารถนำไปใช้บริโภคในครัวเรือน หรือต่อยอดจำหน่ายเป็นสินค้าชุมชนได้อีกด้วย หลังจากปั่นน้ำผึ้งออกจากรวง เราจะเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญ คือการเก็บรักษาน้ำผึ้งและบรรจุเพื่อคงความหวาน หอม จากธรรมชาติไว้อย่างดีที่สุด น้ำผึ้งที่กรองแล้วจะถูกพักไว้ในถังสแตนเลสหรือถังฟู้ดเกรด ปิดฝาให้มิดชิดแล้วพักไว้ประมาณ 1-2 วัน ให้ฟองอากาศลอยขึ้นและตะกอนตกลงข้างล่าง งบประมาณในการซื้อเครื่องจักร 300,000 บาท และถังฟู้ดเกรด 70 ถังประมาณ 70,000 บาท เมื่อได้น้ำผึ้งใสสะอาด เราจะทำการบรรจุใส่ขวดที่ล้างและฆ่าเชื้อแล้วอย่างสะอาด ในขั้นตอนการบรรจุ เราใช้เครื่องจักรบรรจุน้ำผึ้งอัตโนมัติ เพื่อให้การใส่น้ำผึ้งลงไปในขวดมีความแม่นยำ สะอาด และรวดเร็ว เครื่องจะควบคุมปริมาณการบรรจุให้เท่ากันทุกขวด ป้องกันการหกเลอะเทอะ และลดการปนเปื้อนจากการสัมผัส การใช้เครื่องจักรยังช่วยให้เราผลิตได้ในปริมาณมาก สม่ำเสมอ และพร้อมจำหน่ายได้อย่างมีมาตรฐาน จากนั้นปิดฝาให้สนิทและรักษาความสะอาดไว้จนถึงมือลูกค้า สุดท้ายติดฉลากชื่อฟาร์ม วันที่ผลิต และรายละเอียดสำคัญเพื่อความน่าเชื่อถือ และสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ต่อไปเป็นการแพ็คสินค้าเพื่อจำหน่ายตามออเดอร์ที่สั่ง ผลิตภัณฑ์จากสุวรรณฟาร์มผึ้ง น้ำผึ้งดอกลำไยขนาด 7 กิโลกรัม น้ำผึ้งดอกสาบเสือขนาด 7 กิโลกรัม น้ำผึ้งดอกลำไยและดอกสาบเสือขนาด 1,000 กรัม น้ำผึ้งดอกลำไยขวดบีบขนาด 250 กรัม น้ำผึ้งดอกลำไยขนาด 300 กรัม รวงในน้ำผึ้งขนาด 500 กรัม ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสุวรรณฟาร์มผึ้ง เยลลี่น้ำผึ้ง สบู่น้ำผึ้ง กระชายขาวน้ำผึ้ง ชาเกสรผึ้ง ไขผึ้ง รวมไปถึงสามารถนำมาชงเป็นน้ำผึ้งมะนาวเพื่อสุขภาพได้ด้วย นอกจากการผลิตน้ำผึ้งนี้ ทางฟาร์มยังมีการขายพันธุ์ผึ้งและขายปีกรวงผึ้งอีกด้วย มีการส่งออกทั้งในประเทศและนอกประเทศ ในประเทศส่งออกไปยังโรงงานผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ และนอกประเทศส่งออกไปยังไต้หวันและจีน มีการออกบูธตามงานต่างๆ เช่นงานโอท็อปมิดเยียร์เมืองทองธานี งานโอท็อปหนองบัวลำภู และงานดังต่างๆ อีกมากมาย สามารถ walk in หน้าร้านได้ที่สุวรรณฟาร์มคาเฟ่ และสามารถติดต่อได้ที่หน้าเพจ Facebook สุวรรณฟาร์มผึ้งได้เลยค่ะ